เอาเลยครับก็7โหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไย สะอึกทำไมเนี่ยเปิดคลิปดู นอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมเนม MNJ TV นะครับผมโอเคท่านผู้ชมครับก่อนที่จะเข้าสู่ตัวเกมกันนะครับผมท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นจากปกแล้วว่าผมเนี่ยทำคลิปหาเพื่อนใน rank Heroic นะครับผมเนี่ยก็จะพยายามหาเพื่อนใน rank Heroic ให้ได้ โอเคครับเราไปดูกิจกรรมกันเลยว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาในเกม Garena Free Fire บ้างนะครับผม เอาเลยครับก็กิจกรรมแรกที่เข้ามาใหม่ในเกม Free Fire วันนี้นั่นก็คือนี่เลยครับผมนี่ครับผมมันสุดขีดนะครับผมเล่นครบ30นาทีนะครับผมก็ได้รับ skin ปืนสกาไปได้เลยนะครับเล่นครบ60นาทีได้รับไปเลยถึง2เล่นครบ120นาทีรับถึง3นะครับเล่นครบ180นาทีเนี่ยก็รับไปเลย ถึง4นะครับผม รำคาญโว้ยโอเคครับผมเราไปดูกันกิจกรรมต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับผมและต่อไปนะครับก็คือกิจกรรมนะครับแต่ว่าไม่ได้กิจกรรมใหม่นะครับก็เป็นกิจกรรมที่มาได้สักพักแล้วนะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ยังไม่ได้รับไอเทมจากกิจกรรมนี้กันนะผมเชื่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมจุดชนวนระเบิดครั้งประวัติศาสตร์นะครับผมตอนนี้เนี่ยความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วนะครับเหลืออีก 5% เท่านั้นนะครับก็เข้าไปกดแชร์กันได้นะครับถ้าใครไม่รู้วิธีการเข้าไปแชร์นะครับเพื่อรับของรางวัลแบบโคตรแรนะครับผมบอกเลยว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า GM จะเอาอะไรข้างในนี้มาแจกนะครับน่าจะเป็นของที่เฟี้ยวมากเลยนะครับอาจจะเป็น skin ปืนลูกซองควงอันใหม่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหากใครที่เข้าไปทำกิจกรรมนี้ไม่เป็นนะครับให้ไปดูคลิปเก่าของผมได้เลยผมเคยทำสอนไว้ประมาณต้นคลิปเลยนะครับผมนะก็คลิปนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปตรงรูปตัวไอข้างบนก็ได้นะครับผม โอเคครับไปกิจกรรมต่อไปกันเลย และกิจกรรมต่อไปนะครับนั่นก็คือรวมเหล่าแก๊งตัวตลกวายร้ายออกป่วนสมรภูมิอีกแล้วนะครับผมก็ใครที่ยังไม่มีชุดโจ๊กเกอร์ในตำนานเนี่ยก็สามารถไปสุ่มได้แล้วนะครับในวันที่ 26 ถึงวันที่ 28 นี้เลยนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงใหม่ของประจำช่องเรานะก็คือรีวิวของในอนาคตนะครับผมก็นะครับรีวิวของในอนาคตประจำช่องของเราเนี่ยก็คือจะเอาสิ่งของที่กำลังจะมาในอนาคตที่แบบท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้หรือไม่ก็อาจจะรู้แล้วมานะครับถ้าใครรู้แล้วก็ปล่อยไปเพราะว่าเชื่อเถอะว่ามันยังมีอีกมากที่ยังไม่รู้เหมือนเรานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาบอกเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ด้วยนะครับก็นะครับท่านผู้ชมครับในอนาคตนี้นะครับก็จะมี skin ลูกซองควงอันใหม่เข้ามานะครับเป็น skin ลูกซองควงสีม่วงนั่นเองนะครับแต่ว่า ทักษะของมันหรือว่า skill ของมันเนี่ยยังไม่แน่ใจว่ามันบวกอะไรนะครับแต่ว่าบวก2อย่างแน่นอนนี่ครับผมบอกเลยนะน่าจะเป็นอัตรายิงนะแล้วก็เป็น damage นะครับน่าจะโกงมากๆนะครับผมก็รอลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นอะไรนะครับผมโอเคตอนนี้เนี่ยเราก็ไปรับชมคลิปหาเพื่อนใน rank heroic ได้เลยครับผมไป intro มา
あの日の私が見てたらなんて思う。
เดี๋ยวผมจะไปแกล้งเน็ตหลุดดีกว่าแบบจะโดนด่าหรือเปล่านะครับผม ก็แตกไปสิ ไอ้นั่นคงล่องอะ <laughs> ยังลงไม่ถึงพื้นเลยตายแล้วโอ้ลงแรงด้วย แรงตกเลย เราตัวมาขวางกระสุนพี่เอง ไปไม่ได้ ไอตัวข้างล่างนี้ไปดักมันก่อนดีกว่าทุกคน ตาย ตายตายอย่างนี้ตาย อุ้ยใส่หัวฮีโร่อีกด้วยสวัสดีครับเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันเพื่อนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันนะผมยอมตายนะถ้ามันไม่เป็นเพื่อนผมยอมตาย เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันเราทิ้งปืนแล้วนาย นายขอร้องเราเป็นเพื่อนเราหน่อยเราอยากมีเพื่อนใส่หัวฮีโร่อีกเหมือนกันเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเอากูรอเลยอะกลัวอะไรกูเนี่ย กูทิ้งปืนแล้วเพื่อน ฮัลโหล จะกลัวอะไรนักหนาวะเฮ้ย นายเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน เอาเฮ้ยจะยิงทำไมเราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเออเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน เอาเลยอยากได้ปืนอะไรเอาเลยครับเป็นเพื่อนกันครับ โอ้ภาพแบบโรแมนติกสุดๆเลยอะครับ <laughs> สวัสดีจ้า เอาหลุดเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลเอาเธอ เฮ้ยเธอเป็นอะไรอะ เธอเป็นอะไรเธอ ทำไมอะทำไมเขาไม่เล่นกับผมอะเธอ กินอะไรวะเนี่ยกินปลาเค็มที่ไหนวะเนี่ยอ้าวเบ็ดที่ไหวเฮ้ยมีตัวมาเฮ้ย มีตัวมามีตัวมานายนาย นายเป็นเพื่อนกันนายเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันครับ <laughs> นี่นายนายมานี่เรามานี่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 นี่ข้างบนมีตัวนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีตัวมา ดูนายเนี่ยมีตัวมาเฮ้ยเจ๊หลุดไปไหนเนี่ยเจ๊ เจ๊ เจ๊ ทำไมเขาไม่ขยับตัว นาย เดี๋ยวนี้การย่ออย่างเดียวมันไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเว้ยทุกคนมันต้องคานด้วย <laughs> การย่ออย่างเดียวมันไม่สามารถหาเพื่อนได้แล้วทุกคนมันต้องคานด้วยครับผม อุ้ย <laughs> มากอดเขาข้างหลังแบบนี้มันหมายความว่ายังไงหรอจ้า ชอบเขาหรอ ไอ้นี่กลับมาตกใจเลยนะทุกคนว่าเอ๊ะมันทำอะไรกันวะเนี่ยเธอตื่นเฮ้ยนายช่วยแฟนเราด้วยนายแฟนเราเป็นอะไรไม่รู้ว่าเธอนายเธอเป็นอะไรเธอคุยกับเราหน่อยเธอ เป็นอะไรอ้าว ไม่ แฟนคนแรกผมตายไปแล้ว ไม่เป็นไรมีแฟนใหม่แล้วไปผู้บ่าว ผู้สาวแตกผู้บ่าวลากัน มีไอ้สวไหมขอสักนิดนึงอะ AK ละกันโอเค ต้องเปลี่ยน AK เป็น XM8 เพราะว่าเราไม่มีสโคปไงล่ะเราด้วยจ้าผู้บ่าวจ้า ขี่มอไซค์ด้วยกันเปล่า <laughs> ผู้บ่าวซ้อนมอไซค์หมา หน้า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ซ่อนแป๊บ เช็คก่อน โอเคไม่มีปลอดภัย ผู้บ่าวยิงใครผู้บ่าว ใครไอ้นี่ใครไอ้นี่ใครใครวะผู้บ่าวกูอยู่ไหนวะ เออตายแล้วโอเค เขาก็เก็บแรงจริงจังผมก็มาเล่นอยู่นั่นแหละ ฮึบ <laughs> เป็นแผนการทุกคนพอมันขึ้นมาใช่ปะมันจะกดผิดขึ้นรถปุ๊บเราก็ยิงมาเลยไปทุกคน ตีลังกาโชว์ไปทีด้วยความขี้โกง <laughs> ไปเพื่อนเราจะแบกนายให้ได้ที่หนึ่งเอง อันนี้ก็ให้หลายดอกเหลือเกิน อันนี้เดี๋ยวพอมันขึ้นมาใช่ป่ะทุกคนมันก็จะกดผิด ขึ้นรถพอกดผิดขึ้นรถปุ๊บผมก็จะยิงมันตอนที่มันกดผิดขึ้นรถนั่นแหละ เคยไหมแบบวิ่งมาแล้วแบบกดผิดแล้วแบบขึ้นรถเองอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะลองดู แล้วกดขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ยิงมาเพื่อนลงข้างล่าง นี่ดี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  นี่ <laughs> ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนวันนะครับผมเฮ้ย เฮ้ มีเสียงเท้า เฮ้ย ไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่มีอะไร แมงวันบินแมงวันบิน เอาไงดีผู้บ่าว ผู้บ่าวสนใจลงไปบวกกับผู้สาวบ่เฮ้ยมีคนมามีคนมาเฮ้ยไม่ใช่หรอศพ บ้านเดียวแคมป์ทั้งปี เมื่อกี้ใครวะ อุ้ยโอ้โหนะสุดท้ายยังจะโดนผมอีก โอ้โห ซีดเลยคราวนี้ มันตายแล้วเพื่อนมันโดนตัวฝั่งนู้นยิงมันโดนตัวฝั่งนู้นยิงเพื่อน บ้านเดียวก็เฟี้ยวได้ครับไปเถอะเพื่อนเราอยู่ข้างบนระเบิดแล้ว ไป ลุยข้างล่างกันดีกว่าเพื่อน แล้วเฮ้ย2-1ครับ2-1จังหวะนี้2-1ครับ โอเคเรียบร้อย จริงๆแล้วเราเข้าใจนายนะว่านายอ่ะ มาเก็บแรงค์เพราะฉะนั้น เราก็ขอให้นายโชคดีนะ ส่วนเราอ่ะมาแค่ อยากจะ stream อยากจะได้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้เพื่อนได้ที่1ไปนะครับเพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจที่จะมาหาคลิปนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยตั้งใจที่จะมาเก็บแรงนะครับผมก็อยากให้เพื่อนผมเนี่ยได้ที่1นะครับผมเอาเป็นว่าหากใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับรักทุกคนนะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะบ๊ายบาย ขาไปตะคิวแล้วปุ้ย
เกมมันทำให้ฉันสร้างโลกตัวเอง โลก ในมือ ทำอะไรลงไปก็เพื่อตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างนั้น วันที่ไม่มีใคร